แบบทดสอบที่ 4 โหม่งลูกฟุตบอลให้เข้ามุม โดยจะมีกรวยตั้งห่างจากเสาประตูด้านใน 3 เมตร สองฝั่ง คนที่ทำการทดสอบให้ยืนห่างจากประตู 7 เมตร โหม่งให้เข้ามุมซ้ายหรือขวา ทั้งบนและล่าง ตามที่กำหนด ปฏิบัติเป็นเวลา 3 นาที